โจรกระชากสร้อยภัยร้ายใกล้ตัวที่สามารถเกิดขึ้นได้หากเราไม่ทันระวังเช่นเดียวกับเหตุการณ์ที่ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันได้นำมาเตือนภัยกันวันนี้มีผู้เสียหายถูกคนร้ายกระชากสร้อยคอถึงสองรายติดต่อกันที่น่าตกใจคือเกิดขึ้นกลางตัวเมืองเชียงรายกลางวันแสกๆสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดเชียงรายได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อมูลพบว่าเหตุกระชากสร้อยสองรายติดต่อกันเกิดขึ้นในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงรายโดยผู้เสียหายล่าสุดชื่อคุณกาบจันทร์อายุห้าสิบเอ็ดปีแม่ค้าบริเวณตลาดเอ็กซ์โปศรีเกิดให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าคนร้ายเป็นชายหนึ่งคนสวมหมวกกันน็อกครึ่งใบขับขี่รถจักรยานยนต์กระชากสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทมูลค่าประมาณ สี่หมื่น บาทหลบหนีหายไปและไม่สามารถติดตามจับตัวได้
มีมอไซค์สกูปปี้สีขาว สีขาวครีมใหม่อยู่แต่บ่ติดป้ายทะเบียนก็กระชาก กระชากก็เลยรู้ว่ากระชากสร้อย เราก็ตะโกนว่ากระชากสร้อย กระชากสร้อย
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีเหตุชาวบ้านถูกกระชากสร้อยคอบริเวณตลาดป่าก่อเป็นสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาททางทีมงานศูนย์จึงได้พูดคุยกับทางพันตำรวจเอกภูมิปัญญานวตระกูลพิสุทธิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงรายซึ่งชี้แจงว่าคนร้ายอาจตระเวนดูลู่ทางก่อนลงมือโดยยึดเอาพื้นที่ตลาดสดเป็นจุดก่อเหตุจึงขอฝากเตือนพี่น้องประชาชน
ตรงนี้ก็ผมก็ได้กำชับกับทางเจ้าที่สายตรวจนะครับ แล้วก็เพิ่มความเข้มในการตรวจมากกว่าเดิม
อืมค่ะ
นะครับ ในในห้วงเศรษฐกิจที่มันเป็นอย่างเงี้ยก็พยายาม แต่งตัวให้มันระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับ ในส่วนหนึ่งก็นอกจากอาศัยกำลังตำรวจแล้วต้องอาศัยกำลังชาวบ้านในการต้องช่วยดูแลตนเองนิดหนึ่งนะครับ
พ่อค้าแม่ค้าควรแต่งกายให้มิดชิดไม่สวมใส่เครื่องประดับมีค่าล่อหูล่อตาและฝากถึงประชาชนหากพบเห็นเบาะแสคนร้ายให้รีบแจ้งตำรวจทันที